NVDA ก็มีเปิดปิดม่านหน้าจอ หรือซ่อนหน้าจอเปิดหน้าจอนะครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผม ก็สำหรับ NVDA จริงๆ ฟีเจอร์นี้ก็มีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ก็น่าจะสักปี สอง ปีได้แล้วกับฟีเจอร์ของการ Screen Curtains on off นะครับผมทำให้เปิดปิดม่านหน้าจอที่คนใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ใช้ iPhone iPad อยู่ ก็ สาม นิ้วเคาะสามครั้ง ตึกตึกตึกเปิดม่านหน้าจอปิดม่านหน้าจอ Screen Curtain on Screen Curtain off บนระบบปฏิบัติการ Android ก็เป็นซ่อนหน้าจอเปิดหน้าจออาทำให้หน้าจอมืดหน้าจอสว่างนั่นเองนะครับผม ซึ่ง NVDA ตั้งค่าอย่างไรไปเรียนรู้ด้วยกันครับผม เบื้องต้นก็เปิด NVDA เมนูกด NVDA key นะครับ จะ insert หรือ cap lock ก็ได้อ่า NVDA key บวก N ครับผมกด insert N
N D menu
อ่า NVDA เมนูเปิดขึ้นมาแล้วครับ กดลูกศรลงมาหา
Preference sub menu P
Preference Sub Menu นะครับ หลังจากนั้นกดลูกศรขวาไป
Settings S
Setting นะครับ เราจะเข้าไปที่ Setting กันครับ Enter ปั๊บ
N D Settings colon General วงเล็บเปิด Normal Configuration วงเล็บปิด Dialog Categories colon General หนึ่ง of สี่หก
เราจะอยู่ที่ Category หรือหมวดหมู่นะครับผมก็คือตัว General การตั้งค่าทั่วไปนั่นเองนะครับ ให้กดลูกศรลงไปหาหัวข้อที่ชื่อว่า Vision นะครับ Vision หรือกดตัว V Victor ก็ได้ แต่ผมกดลูกศรลงครับ
Speech สอง of สี่หก
อ่า Speed อ่า ลูกศรลงครับ
Braille สาม of สี่หก
Braille ลูกศรลงครับ
Vision สี่ of สี่หก
นี่นะครับ Vision อ่า ของผมเป็นตัวที่ สี่ จาก สิบหก นะครับ แต่เลื่อนลูกศรลงจนเจอ Vision หรืออ่าเดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นไปใหม่
Braille Speech General หนึ่ง of สี่หก
ผมอยู่ที่ General เหมือนเดิมนะครับ ผมกดตัว V Victor
V Vision สี่ of สี่หก
นี่ครับ ก็จะมาที่ Vision เหมือนกัน ทำยังไงก็ได้ให้คุณมาอยู่ที่ Vision ให้ได้นะครับผม อ่า แล้วเราก็แท็บไปหา Screen Curtain กันเลยครับผม แท็บไปครับ
Vision Property Page Configure Visual F จุด Visual High Grouping
อ่า อัน นี้ก็เป็นการตั้งค่าทั่วไปของ Vision นะครับ มีหลายแบบเป็นการตั้งค่าพวกไฮไลท์ต่างๆ
High Grid System Focus Checkbox Not Check Alt Plus C
ไม่ใช่ High Grid นะครับ ไฮไลท์นะครับผม อ่า เป็นการเน้นนั่นเองนะครับ อ่า แท็บไป
High Grid Navigator Object Checkbox Not Check Alt Plus O View Not Fix High Grid Browse Mode Cursor Checkbox Not Check Alt Plus M
อ่า แท็บไปครับ แท็บต่อครับ
Screen Curtain Grouping Make Screen Black วงเล็บเปิด Immediate New Notification Window
โอ้โห แม่มีการเตือนขึ้นมาหลายครั้ง ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
N D A set screen curtain grouping make screen black วงเล็บเปิด immediate effect วงเล็บปิด check box not check
ก็คือทำให้หน้าจอดำสนิทเลย ใครก็มองไม่เห็นหน้าจอเราเห็นอย่างเดียวว่าหน้าจอคอมมืดตื้อเลย ก็ make screen curtain ให้ black อ่า ก็คือสีดำเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราดูที่หัวข้อนี้ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Make screen black วงเล็บเปิด immediate effect วงเล็บปิด check box focus not check
นะ make screen black นะครับ หรือ use screen curtain นั่นเอง อ่ะ เนี่ยตัวนี้ครับ หัวข้ออีก ที
Visual High grouping screen curtain grouping make screen black วงเล็บเปิด
อ่า screen curtain curtain หรือ curtain นะครับ ผมผมชอบออกเสียงผิดขออภัยนะครับ Space bar ไปเขาก็จะเป็นการเลือก แต่ว่าเขาจะมีการเตือนมา
Warning dialog enabling screen curtain will make the screen of your computer completely black จุด Ensure you will be able to navigate without any use of your screen before continuing จุด Do you wish to continue? No button Alt plus N.
คุณต้องการที่จะทำให้หน้าจอดำสนิทใครมองหน้าจอคอมเราไม่เห็นใดๆเลยว่าเราเล่นอะไรกันอยู่ครับ ก็แท็บไปครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ no no หรือ no ไม่นะครับ แท็บไปครับ
Always show warning when adding screen curtain check box check Alt plus S.
อ่า ให้เตือนเสมอเลยว่าเราจะเปลี่ยนเป็น Screen Curtain ให้หน้าจอดำเนี่ยครับผม อ่า always คือเตือนเสมอเขาเช็คอยู่ อ่ะของผมก็เลือกหัวข้อนี้ไว้ก่อนแล้วกันครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ของผมไม่เปลี่ยน แต่ถ้าคุณไม่อยากให้เตือนอีก อ่า Space bar ปุ๊บ อ่า หน้าจอมืดไปเลย ก็ตรงนี้เอาเอาออกนะ เอาออกอย่างเงี้ยปุ๊บ
Space not check.
not check นะ Space bar เป็น
Space check.
ของผมเช็คเหมือนเดิมนะครับ ผมแท็บมาครับ
Yes button Alt plus E.
อยู่ที่ปุ่ม yes นะครับ คราวนี้เพื่อนๆที่พอมองเห็น หรือ low vision หรือคนทั่วๆไปมองเห็น หน้าจอผมจะดำสนิทปุ๊บ
N D A settings colon vision วงเล็บเปิด normal configuration วงเล็บปิด dialog vision property page configure visual F จุด screen curtain grouping make screen black วงเล็บเปิด immediate effect วงเล็บปิด check box check
นี่แหละครับ ตอนนี้นะครับ หน้าจอก็จะดำสนิทไปเลย ทั้งๆที่เรายังไม่กดปุ่มโอเคเลย หน้าจอก็จะดำไปเรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆครับ ผมจะขออนุญาตกลับมาทำให้สว่างก่อน คุณอยู่ที่ Screen Curtain เนี่ยครับผม เขาเช็คอยู่ คุณก็ Space Bar เป็น not check
Space not check.
หน้าจอก็จะกลับมาสว่างสดใสเหมือนเดิม ดังนั้นนะครับ คุณจะเปิดคุณจะปิดก็เข้ามาที่ setting นะครับ มาที่ preference แล้วก็ไปที่ตัวหัวข้ออ่ะมาที่ preference แล้วมาที่ setting กลับกัน แล้วก็มาที่หัวข้อ vision แล้วแท็บมาเจอจนเจอหัวข้อ screen curtain นะครับ ถ้าเขาเช็คอยู่ก็ space bar เป็น not check ก็หน้าจอก็จะสว่างกลับมา หรือถ้าเขา not check อยู่ space bar เป็น check แล้วคุณตอบ yes หน้าจอก็จะกลับไปมืด ทุกคนก็จะไม่รู้ว่าเราเล่นอะไรอยู่ โดยเฉพาะถ้าเราเสียบหูฟังเล่นโน้ตบุ๊กตัวนี้อยู่นะครับ โอเค ยังมีอีก สอง หัวข้อครับ แท็บมาครับ
Always show warning when adding screen curtain check box check Alt plus S.
อ่า ก็คือตรงนี้ครับ ให้มีการเตือนเสมอเลยว่าถ้าเราจะเปลี่ยนจากหน้าจอสว่างเนี่ยไปใช้โหมด Screen Curtain นะครับผม ก็คือให้หน้าจอมืดต้องเตือนขึ้นมาเสมอครับผม เราตรงนี้ถ้าใครต้องการให้เตือนเขาเช็คอยู่ แต่ถ้าไม่ต้องการให้เตือนก็ Space Bar เป็น
Space not check.
not check ต้องการให้เตือนก็ Space Bar เป็น
Space check.
เช็คนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่อะไรก็ตามที่มีให้เลือกเช็คกับ not check แสดงว่าแล้วแต่คุณเลือกนะครับผม ดังนั้นไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก อ่ะ โอเคครับ อ่ะจะเช็ค not check ใช้คำสั่ง space bar นะครับผม อ่ะ โอเคครับ แท็บมาครับ
Play sound toggle screen curtain check box check Alt P.
Play sound on toggling screen นะครับผมโอ้ถ้าผมออกเสียงไปผิดไปขออภัยนะครับ ก็คือให้มีการเล่นเสียง เออ แต่ผมไม่ค่อยได้ยินเนาะ หรือว่าผมใส่หูข้างเดียวอยู่เนี่ย ให้เล่นเสียงเมื่อมีการเปลี่ยนไปมาระหว่างเปิดม่านหน้าจอกับปิดม่านหน้าจอคำว่าเปิดหน้าม่านหน้าจอของผมคือ เปิดม่านสีดำขึ้นมาสนิทไปเลยนะ กับปิดม่านหน้าจอคือนะก็คือหน้าจอกลับมาสว่างสดใสอีกครั้งหนึ่งโอเคครับ ตรงตรงนี้ผมว่า Play Sound มีไว้ก็ดีนะ แต่ถ้าคุณไม่อยากให้มีเสียง Play Sound ก็คือเล่นเสียงเวลามีการสลับไปมาระหว่างเปิดปิดม่านหน้าจอก็ Space Bar เป็น
Space not check.
not check แต่ถ้าคุณอยากให้มีเสียงก็กลับมาเช็คเหมือนเดิมครับ Space Bar เป็น
Space check.
ดังนั้นครับ ค่ามาตรฐานของเขาคือ หนึ่ง หน้าจอสว่าง ก็คือ Screen Curtain ตัวแรกเขาไม่ได้เช็คอยู่แล้ว ส่วน Always ให้เตือนว่าจะมีการสลับระหว่างเปิดจะมีการเตือนว่าจะเปิดม่านหน้าจอให้หน้าจอดำแล้วนะ ให้ถามอันนี้เขาเลือกไว้ แล้วก็ Play Sound เขาก็เลือกไว้นะครับ เสร็จแล้วแท็บมาที่ปุ่ม
OK button.
โอเคนะครับ แต่เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะไปทำหน้าจอมืดครับ
Vision Help always make screen black วงเล็บ Visual screen curtain grouping make screen black วง
นี่ครับ Screen Curtain นะครับเขา not check อยู่ของผมเป็น not check ผมจะ Space Bar ให้หน้าจอมืดไป Space Bar
Warning dialog enabling screen curtain will make the
เขาจะ warning มาครับ คราวนี้ผมกดลูกศรซ้ายหรือ alternate Y ก็ได้
Yes button Alt E.
จะอยู่ที่ปุ่ม yes หรือ alternate Y ก็ได้ Space Bar ไปหน้าจอก็จะ
End settings colon Vision วงเล็บเปิด
มืด นะครับ
normal ครับ
คราวนี้คุณแท็บไปที่ปุ่มโอเคแล้ว Space Bar ไป หรือจริงๆ ถ้าคุณอยู่ใน N V D A Setting เนี่ย คุณอยู่ที่การตั้งค่าไหน เพียงแค่คุณกด Enter
Desktop is D P C สอง
เนี่ยครับเขาก็จะบันทึกค่านั้นไว้ไว้เลยนะครับ หลาย ๆ ท่านเเจอว่าไปติดตั้งตัวติดตั้งจาก Portable N V D A จากเพื่อน ๆ ที่ตั้งค่ามาไม่ว่าจะจาก N V D A สองพันยี่สิบ N V D A สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา หลายท่านที่ใช้ตัว Portable หรืออตัวที่เขาตั้งค่ามาให้หน้าจอเนี่ยทำงานแบบนี้ก็คือหน้าจอมืดสนิทตอนนี้เวลาที่เราจะต้องการให้คนทั่ว ๆ ไปมาใช้งานคอมพิวเตอร์ของเราโดยเฉพาะตอนนี้ work from home learn from home เราก็ใช้คอมพิวเตอร์อยู่อีกสักพักหนึ่ง ลูกๆหลานๆหรือเพื่อนๆจะต้องเรียนออนไลน์ก็จะมายืมโน้ตบุ๊กเราไปใช้ เอ้นะนะลงคะลุงลงอืมเรียกลุงตาอืมไม่ได้แล้วอ่ะเขาก็บอกว่าเออพี่ลงค่ะครับพี่ลงครับอ่านี่หลานนะหลานหลานผู้ชายแต่ถ้าอ่าแต่ถ้าเป็นหลานผู้หญิงก็อาลงอืมอาเจกลงอย่างเงี้ยครับอ่าหน้าจอตอนนี้มันเครื่องมันมืดสนิทเลย ไม่รู้คอมเป็นอะไร แต่ว่ามันมีแต่เสียงเนี่ยแบบเนี้ย
มอคอมหนึ่ง off D P C
อ่า มีแต่เสียงดังนั้นนะครับ เราก็อย่าลืมนะครับ วิธีการง่ายๆ ถ้าต้องการให้ลูกๆหลานๆไปเรียนอ่าก็ปิด N V D A ซะก่อนครับ insert Q หน้าจอก็จะกลับมาสว่างเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ง่ายสุดแล้วเพราะเป็นการปิดโปรแกรม N V D A อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรม N V D A ขึ้นมานะครับ ผมกด Control Alternate ค้างไว้ แล้ว N เป็นการเรียก N V D A ตัวที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องเรา Control Alternate ค้างไว้แล้ว N ครับปึ๊บ มาไหมปึ๊บน่ามาแล้ว
P P A
แต่เมื่อเปิดนะครับ โดยทั่วไปเอตอนนี้ผมก็ต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าผมก็มองไม่เห็นแล้วเหมือนกัน หน้าจอก็น่าจะกลับมาดำสนิทเหมือนเดิม เพราะว่าเราจะได้ประหยัดพลังงาน และคนก็จะไม่รู้ว่าเราเล่นอะไรด้วย แต่ว่าเเราถ้าเราอยากจะทำให้กลับเป็นค่าเดิมก็คือม่านหน้าจอกลับมาสว่างเหมือนเดิมนะครับ ไม่เอาม่านหน้าจอแล้ว หรือไม่เอา Screen Curtain แล้วก็กด Insert N ครับผม
Enda menu
อ่าแล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Preference sub menu P
Preference นะครับ ลูกศรขวาเข้าไป
Settings S
Setting นะครับ Enter ปั๊บ
Enda Settings colon General วงเล็บเปิด Normal Configuration วงเล็บปิด Dialog Categories colon General หนึ่ง box
เราอยู่ที่ Category หรือหมวดหมู่ General นะครับ ให้กดลูกศรลงไปสัก สามสี่ ทีจะเจอคำว่า Vision หรือกดตัว V Victor ก็ได้
V Vision สี่ off สี่ หก
อ่า แล้วก็แท็บไปหาคำว่า Screen Curtain นะครับ
Vision Property Page Configure Visual F จุด Higrid System Focus Check Box Not Check All Higrid Navigator Object Check Box Not Check Higrid Browse Mode Cursor Check Box Not Check All Screen Curtain Grouping Make Screen Black วงเล็บเปิด Immediate
นี่แหละครับ Screen Curtain นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ของผมเป็น
Make Screen Black วงเล็บเปิด Immediate Effect วงเล็บปิด
อะไรนะเช็คอยู่ไหม
Check Box Focus Check
เนี่ยครับเขาเช็คอยู่นะครับ เราก็ Space Bar ปั๊บ
Space Not Check
หน้าจอก็จะกลับมาสว่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็กด Enter เพื่อเป็นการบันทึกได้เลย ตึง
Desktop is D P C สอง
ก็คือโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมก็เอาทิปเทคนิคมาแนะนำบอกกันนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาหรืออยากจะรู้วิธีการที่จะใช้โหมดนี้นะครับสำหรับ Screen Curtain นะครับในโปรแกรม N V D A อ่ะโอเค ก็มีเรื่องราวที่เห็นเพื่อนๆพูดคุยกันก็เลยนำเอาความรู้มาแบ่งปันกันกับนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว